สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หลวงพี่อุเทนแถลงด่วน โยคีปอโรเบิร์ตจะพูดแล้วพร้อมคลิปสำคัญ คงเป็นเรื่องที่สังคมยังคงจับตากันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ซึ่งภายหลังไฮโซปอตนุภัทรและโรเบิร์ตไพบูลย์สองในห้าของคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทคืนวันเกิดเหตุ ได้มาบวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมสาขาของวัดท่าไม้ โดยมีหลวงพี่อุเทน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ เป็นผู้ทำพิธีบวชให้เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า เพื่ออุทิศผลบุญให้แก่แตงโมนั้น ส่งผลให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านว่าทำไมหลวงพี่อุเทนจึงยอมบวชให้ทั้งที่มีคดีความ โดยหลวงพี่อุเทนบอกว่าเนื่องจากทั้งสองคนมีความตั้งใจที่จะบวชจึงมาบวชพราหมณ์ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จีวร แต่อยู่ที่ความตั้งใจบริสุทธิ์ เลยหาทางออกให้ โดยวัตถุประสงค์คือให้สงบก่อน เช่นเดียวกันกับการที่เราจะเอาความจริงจากใครสักคน อยากได้ความจริง แต่ความจริงนั้นก็จะต้องกระจ่างออกมา เราจะต้องให้เขาเป็นพวกเดียวกับเราก่อน ให้รู้สึกว่าสบายใจก่อน แล้วจึงเกิดความไว้วางใจ แล้วถึงจะพูด อันนี้คือหลักการแรกเป็นกุศโลบาย และล่าสุดเพจ Facebook วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร ได้แชร์โพสต์หลวงพี่อุเทน โดยระบุว่าพรุ่งนี้ฟังข้าพเจ้า พระญาณวิกรม อุเทนศรีสาโล จะแถลงข่าวเรื่องสำคัญมาก เรื่องโยคีปอโยคีโรเบิร์ต จะให้เขาพูดแล้ว พร้อมแคปชั่นแจ้งว่า แฮชแท็ก ข่าวด่วน สิบแปด มีนาคม ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ